ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเตรียมพบกับเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในอีกไม่กี่นาทีเสียงพิธีกรในงานแต่งหรูหราใจกลางกรุงเทพดังขึ้นท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับและเสียงดนตรีคลาสสิกบรรเลงอย่างอ่อนโยนแขกหลายร้อยชีวิตแต่งตัวหรูหราต่างพูดคุยกันอย่างตื่นเต้นรอเวลาที่เศรษฐีหนุ่มเจ้าเครื่องบริษัทอสังหาริมทรัพย์ชื่อดังจะเดินเข้าสู่งานวิวาห์กับนางแบบสาวสวยที่เพิ่งเป็นข่าวดังไปทั่วโซเชียล ไม่มีใครรู้ว่าในครัวของโรงแรมห้าดาวนั้นมีหญิงสาวท้องแก่คนหนึ่งสวมผ้ากันเปื้อนเก่าๆกำลังแบกถาดจานและแก้วน้ำอย่างเร่งรีบใบหน้าซีดเซียวและผมที่ถูกรวบลวกๆไม่สามารถปิดบังแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าได้เลย นั่นใครเสียงแหบต่ำของชายในชุดทักซิโดสีดำเอ่ยขึ้นขณะที่เขาเดินเข้ามาในห้องจัดเลี้ยงและเผลอมองไปยังพนักงานเสิร์ฟที่เพิ่งเดินผ่านเขาไปเพียงไม่กี่ก้าว หัวใจของเขาแทบหยุดเต้นเมื่อมองเห็นหน้าของเธอชัดๆเป็นไปไม่ได้มินตราเขาพึมพำออกมาเบาๆด้วยน้ำเสียงที่สั่นเล็กน้อยใจของเขาเต้นแรงราวกับถูกบางอย่างกระชากกลับไปยังอดีตอันเลวร้ายเมื่อสองปีก่อน ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาในตอนนี้คืออดีตภรรยาที่เขาเคยผลักไสอย่างเย็นชาผู้หญิงที่เขาเคยรักหมดใจก่อนจะทิ้งเธอไปอย่างไร้เยื่อใยเพราะเข้าใจว่าเธอนอกใจและที่เจ็บปวดกว่านั้นเธอกำลังตั้งครรภ์ เธอหันมาทางเขาช้าๆเหมือนรับรู้ได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาดวงตาของเธอเบิกกว้างเพียงเสี้ยววินาทีก่อนจะรีบก้มหน้าและเดินเลี่ยงไปอีกทางทันทีเหมือนไม่ต้องการให้ใครจำเธอได้ แต่เขากลับไม่อาจละสายตาไปจากเธอได้เลย เธอมาทำอะไรที่นี่ในสภาพแบบนี้เขากระซิบกับตัวเองขณะที่สมองเต็มไปด้วยคำถามมากมายปะทะกันวุ่นวายไปหมด เขาควรจะเดินไปหาเจ้าสาวที่กำลังรออยู่หน้าเวทีแต่ขากลับเคลื่อนที่ไปอีกทางตรงไปยังหลังห้องที่พนักงานใช้พักผ่อน ในวินาทีนั้นเขาตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแม้แต่ตัวเขาเอง ขอโทษนะครับคุณชื่อมินตราหรือเปล่าเขาเอ่ยถามเสียงเบาเมื่อเขาเจอเธออีกครั้งในมุมเงียบๆใกล้ทางเดินหลังห้องครัว เธอชะงักทันทีก่อนจะค่อยๆหันมาดวงตาแดงก่ำและริมฝีปากสั่นน้อยๆคุณยังจำชื่อฉันได้อีกเหรอคะ ผมไม่เคยลืมเลยโดยเฉพาะตอนที่ผมรู้ว่าคุณหายไปจากโลกของผม โดยที่ผมไม่เคยถามว่าทำไมเขามองไปที่ท้องของเธอที่ป่องชัดเจนราวกับมีเข็มพันเล่มจิ้มแทงหัวใจเขาพร้อมกัน มินตราส่ายหน้าเบาๆน้ำตาคลอคุณไม่เคยอยากรู้เพราะคุณไม่เชื่อฉันตั้งแต่แรก เขาเงียบไปนานก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วลูกของผมใช่ไหม เธอไม่ตอบแต่เพียงเสี้ยววินาทีที่สายตาของเธอไหววูบก็เพียงพอให้เขารู้คำตอบทั้งหมด และในขณะที่ดนตรีประกาศให้เจ้าบ่าวขึ้นเวทีเขากลับทำสิ่งที่สะเทือนทั้งงานเขาเดินกลับเข้าไปในห้องจัดเลี้ยงดึงไมโครโฟนจากพิธีกรท่ามกลางความเงียบของแขกนับร้อย ขอโทษครับทุกคนงานแต่งครั้งนี้จะไม่เกิดขึ้นเพราะเจ้าสาวที่แท้จริงของผมกำลังเสิร์ฟน้ำอยู่ข้างหลังนั่น ทั้งห้องจัดเลี้ยงตกอยู่ในความเงียบงันชั่วขณะแขกทุกคนเบิกตากว้างไม่แน่ใจว่านี่คือมุกตลกหรือความวุ่นวายจริงเจ้าสาวที่ยืนรออยู่หน้าเวทีหน้าซีดเผือดอย่างเห็นได้ชัดขณะที่เสียงกระซิบกระซาบเริ่มดังขึ้นรอบห้อง ชายหนุ่มวางไมโครโฟนลงช้าๆแล้วเดินก้าวออกจากเวทีโดยไม่สนใจสายตาทุกคู่ที่จับจ้องเขาเดินตรงไปยังมุมห้องที่มินตรายืนอยู่อย่างตัวแข็งไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไปความตกใจปะปนกับความอับอายทำให้เธอไม่อาจขยับตัวได้แม้แต่น้อย ไปจากที่นี่เถอะเขาเอ่ยเบาๆดวงตาสบกับเธอด้วยความแน่วแน่และจริงจังคุณไม่ควรอยู่ที่นี่ในฐานะพนักงานเสิร์ฟคุณควรอยู่ข้างผมในฐานะแม่ของลูก มินตราส่ายหน้าน้ำตาเริ่มไหลอาบแก้มมันสายไปแล้วคุณทัศน์คุณกำลังจะแต่งงาน ไม่ครับเขาตัดบทผมอาจหลงผิดแต่ตอนนี้ผมเห็นความจริงแล้ว และผมจะไม่ปล่อยให้คุณเดินจากไปอีก เจ้าสาวสาวสวยที่อยู่หน้าเวทีเดินลงมาหาเขาอย่างรวดเร็วด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโกรธทัศน์นี่มันอะไรกันคุณทำแบบนี้กับฉันต่อหน้าคนทั้งงานเนี่ยนะ เขาหันไปมองเธอด้วยแววตาเย็นชาผมขอโทษจริงๆแต่งานแต่งนี้มันไม่มีความหมายอะไร ถ้าผมต้องยืนอยู่ตรงนั้นทั้งที่ใจยังอยู่กับผู้หญิงอีกคน เสียงเจ้าสาวตวาดแหลมดังก้องทั่วห้องคุณมันบ้าคุณเลือกอีเสิร์ฟท้องโยนั่นแทนฉันเหรอ ทันใดนั้นมินตราเงยหน้าขึ้นน้ำตาไหลแต่แววตาไม่อ่อนแออีกต่อไปเธอพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นใช่แค่ฉันเป็นพนักงานเสิร์ฟและฉันท้องแต่ลูกในท้องของฉันมีค่ามากกว่างานแต่งงานหรูหราที่สร้างจากการโกหกทั้งชีวิต แขกในงานเริ่มมีเสียงปรบมือบางเบาหลายคนพยักหน้าอย่างเข้าใจบางคนถึงกับลุกออกจากโต๊ะเพื่อเดินไปให้กำลังใจมินตราบรรยากาศในงานพลิกจากความตกตะลึงเป็นความเคารพอย่างเงียบงัน เจ้าสาวกรีดร้องด้วยความโมโหก่อนจะวิ่งออกจากห้องทิ้งไว้เพียงชุดแต่งงานราคาแพงและความเงียบงันที่ถาโถม ทัดหันกลับมามองมินตราก่อนจะคุกเข่าลงต่อหน้าเธอผมขอโทษที่เคยไม่เชื่อคุณผมทิ้งคุณไว้ในวันที่คุณต้องการผมที่สุดแต่วันนี้ผมจะไม่ให้มันเกิดขึ้นอีก มินตรานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆถ้าคุณพูดจริงจงพิสูจน์ให้ฉันเห็นไม่ใช่วันนี้แต่ทุกวันจากนี้ไป เขาพยักหน้าอย่างหนักแน่นลุกขึ้นจับมือเธอเบาๆแล้วพาเธอออกจากงานที่เคยจัดขึ้นเพื่อต้อนรับเจ้าสาวคนใหม่แต่กลับกลายเป็นวันที่เขาได้กลับมาพบเจ้าสาวคนเดิมและลูกของเขา พนักงานโรงแรมพิธีกรและแขกหลายคนมองตามทั้งสองด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถามและความซาบซึ้ง แต่ใครเลยจะรู้ว่าความจริงบางอย่างเกี่ยวกับลูกในท้องของมินตรายังไม่ถูกเปิดเผยเลยด้วยซ้ำให้ฉันดำเนินเรื่องต่อไหมความลับเกี่ยวกับลูกยังรอการเปิดเผยอยู่ ทันทีที่ทัดพามินตราออกจากห้องจัดเลี้ยงแสงไฟหรูหราและเสียงเพลงก็ดูจืดจางลงในสายตาเขาไปหมดเขาไม่สนใจเลยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรสิ่งเดียวที่เขาโฟกัสคือผู้หญิงที่เขาทอดทิ้งไปอย่างโง่เขลาและลูกในท้องของเธอ เขาพาเธอไปยังลานจอดรถด้านหลังโรงแรมที่ที่ไม่มีใครตามมาความเงียบในค่ำคืนดูจะหนักอึ้งยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เราควรไปโรงพยาบาลคุณต้องเช็คสุขภาพของคุณและเด็กในท้องทัดพูดเสียงเรียบแต่แฝงไปด้วยความร้อนรน มินตรายิ้มจางๆแล้วส่ายหน้าไม่ต้องหรอกค่ะฉันไปตรวจมาตลอดเขาแข็งแรงดี คำว่าเขาทำให้ทัดหยุดชะงักหัวใจเต้นแรงขึ้นมาอีกครั้งหมายถึงลูกเราเป็นผู้ชาย มินตราพยักหน้าช้าๆก่อนจะถอนหายใจยาวใช่ค่ะเป็นลูกชายของเราแต่ แต่คำพูดของเธอขาดห้วงไปเธอหลบตาเขาน้ำเสียงเริ่มสั่น มีบางอย่างที่คุณอาจไม่อยากรู้ก็ได้ ทัดยื่นมือไปจับมือเธอแน่นมินตราไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ผมอยากรู้ผมมีสิทธิ์จะรู้ เธอหลับตาแน่นรวบรวมความกล้าแล้วค่อยๆเอ่ย ลูกของเราเขาอาจไม่ได้เกิดมาตามปกติ ทัดนิ้วหน้าคุณหมายความว่ายังไง มินตราหยิบซองเอกสารจากกระเป๋าผ้าข้างตัวแล้วยื่นให้เขานี่คือผลการตรวจตอนห้าเดือนที่แล้ว แพทย์เจอความผิดปกติบางอย่างพวกเขาบอกว่าเด็กมีพันธุกรรมแปลกประหลาดบางอย่างที่ไม่เคยเจอในระบบของมนุษย์ทั่วไป ทัดเปิดซองออกภายในคือภาพอัลตราซาวด์และเอกสารที่เต็มไปด้วยคำศัพท์ทางการแพทย์เขาพยายามอ่านอย่างรวดเร็วและทันใดนั้นสายตาเขาก็ไปสะดุดกับคำหนึ่ง ดี เอ็น เอ ไม่สามารถระบุพ่อได้จากฐานข้อมูลมนุษย์ปกติ หัวใจเขาแทบหยุดเต้นนี่มันหมายความว่ายังไงกันแน่ผมผมไม่ใช่พ่อ มินตรารีบพูดแทรกไม่ใช่แบบนั้นฉันไม่ได้มีใครอื่นแต่มันเป็นสิ่งที่ฉันเองก็ไม่เข้าใจฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นฉันแค่รู้ว่าตั้งแต่คืนสุดท้ายที่เราทะเลาะกันฉันฝันประหลาดฝันว่าฉันถูกบางอย่างล้อมรอบถูกบังคับให้ เธอกลืนน้ำลายและพูดเบาๆให้ตั้งท้องไม่ใช่ด้วยวิธีธรรมชาติแต่เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังทดลองกับฉัน ทัดถอยหลังหนึ่งก้าวดวงตาเต็มไปด้วยความสับสนและความกลัวคุณกำลังบอกว่าลูกของเราถูกสร้างขึ้น มินตราน้ำตาไหลพรากฉันก็แค่อยากมีครอบครัวกับคุณแต่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดตั้งแต่วันนั้นฉันไม่รู้ว่านี่เป็นเรื่องจริงหรือฉันแค่ฝันไปแต่ร่างกายฉันเปลี่ยนไปจริงๆลูกของเรากำลังโตเร็วกว่าปกติและบางครั้งเขารู้สึกเหมือนรับรู้สิ่งที่ฉันคิดอยู่ในใจโดยที่ฉันไม่พูดอะไรออกมาเลย เงียบ ทัดนิ่งงันอยู่พักใหญ่ก่อนจะพูดเบาๆผมจะไม่ปล่อยให้คุณเผชิญสิ่งนี้คนเดียวไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่ว่าเขาจะเกิดมาแบบไหนเขาคือลูกของเรา แต่มินตราสบตาเขาด้วยสีหน้าจริงจังถ้าคุณจะอยู่คุณต้องเตรียมใจรับสิ่งที่เหนือกว่าความเป็นจริงทั่วไปเพราะลูกของเราอาจไม่ใช่แค่เด็กธรรมดาแต่เป็นกุญแจสำคัญของบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมาก ทัดหายใจเข้าอย่างหนักราวกับเตรียมรับพายุที่กำลังจะมา และทันใดนั้นโทรศัพท์มือถือของมินตราก็ดังขึ้นเบอร์ที่ไม่มีชื่อแต่เธอรู้ทันทีว่าเป็นใคร เสียงชายปริศนาในสายพูดแผ่วเบาแต่ชัดเจน เราเตือนแล้วว่าอย่ามาอยู่ใกล้เขาคุณกำลังพาเด็กคนนั้นเข้าใกล้อันตรายมินตราถือโทรศัพท์แน่นจนมือสั่นเธอมองทัดอย่างตกใจน้ำเสียงจากปลายสายช่างเย็นชาและมั่นคงราวกับรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเธอมาตลอด คุณเป็นใครเธอถามกลับด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงปลายสายหัวเราะเบาๆคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้คนที่เลือกคุณเป็นแม่ของมัน สายตาทัดเปลี่ยนเป็นแข็งกร้าวทันทีเขาแย่งโทรศัพท์จากมือเธอมาแนบหูแกต้องการอะไรจากเรา เสียงจากปลายสายตอบกลับด้วยความนิ่งสงบไม่ใช่จากพวกคุณแต่จากเด็กคนนั้นเขาไม่ใช่ของคุณตั้งแต่แรกอยู่แล้วเขาเป็นของเรา จากนั้นเสียงสายก็ตัดไปทันทีทิ้งไว้เพียงความเงียบและความรู้สึกหนาวเย็นแปลกประหลาดที่คืบคลานเข้าใกล้ทั้งคู่ พวกเขารู้ว่าเราอยู่ที่นี่มินตรากระซิบดวงตาเบิกกว้างพวกเขากำลังตามลูกเรา ในขณะนั้นเองรถตู้สีดำสองคันแล่นมาจอดหน้าทางออกด้านหลังโรงแรมแบบไม่มีเสียงใดๆประตูเปิดออกช้าๆชายในชุดดำสามคนเดินลงมาทุกคนสวมแว่นตาทึบไม่มีป้ายไม่มีสัญลักษณ์ใดๆทัดรีบคว้ามือมินตราไปกับผมเดี๋ยวนี้ ทั้งคู่วิ่งฝ่าความมืดไปยังลานจอดรถอีกฝั่งทัดไขกุญแจรถอย่างลนลานเสียงสัญญาณคลายล็อกรถดังขึ้นพอดีกับเสียงฝีเท้าหนักๆที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆทันทีที่พวกเขากระโดดขึ้นรถทัดเหยียบคันเร่งเต็มที่รถพุ่งออกไปจากลานจอดรถอย่างรวดเร็วขณะที่กระจกมองข้างสะท้อนให้เห็นรถตู้ดำคันหนึ่งเร่งเครื่องตามหลังมา บอกผมทีว่าคุณมีที่ปลอดภัยที่เราจะไปได้ทัดตะโกนถาม มินตราหยิบมือถืออีกเครื่องออกจากกระเป๋ามันดูเก่าและมีรอยร้าวเธอกดเบอร์ที่บันทึกไว้นานแล้วก่อนจะพูดเบาๆเราต้องไปที่บ้านหลังเก่าของยายฉันที่นั่นมีบางอย่างที่อธิบายเรื่องนี้ได้ เสียงปลายสายรับทันทีและพูดเพียงประโยคเดียว กลับมาเถอะเด็กคนนั้นกำลังจะตื่นแล้ว ทัดขับรถฝ่าความมืดออกนอกตัวเมืองขณะที่เบื้องหลังรถตู้สีดำยังคงตามมาติดๆแต่ท่ามกลางความตึงเครียดมินตราก็เริ่มหอบหายใจแรงมือเธอกุมหน้าท้องสีหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทัดเขาเขากำลังดิ้นแต่มันไม่ใช่แค่การดิ้นธรรมดา ทัดหันไปมองเพียงแวบเดียวก่อนจะเบิกตากว้าง แสงเรืองรองสีฟ้าอ่อนเริ่มเปล่งออกมาจากหน้าท้องของมินตราแสงที่ดูไม่ใช่ของโลกนี้ พระเจ้านี่มันอะไรกันแน่ลูกของเรา แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไรต่อเสียงจากวิทยุรถของเขาซึ่งปิดไว้อยู่ก็ดังขึ้นเองพร้อมเสียงชายคนเดิมจากโทรศัพท์ พวกคุณไม่สามารถหนีไปได้หรอก เราเชื่อมต่อกับเขาเขาคือของเราและเขาจะเปิดประตูมิติอีกครั้งในคืนนี้ มินตราร้องออกมาเบาๆด้วยความเจ็บปวดและหวาดกลัว ไม่ ฉันจะไม่ให้ลูกฉันกลายเป็นเครื่องมือของพวกคุณอีก ให้ฉันเล่าต่อไหมความจริงของเด็กคนนี้กำลังจะเปิดเผยแต่ผู้ตามล่ายังไม่ยอมถอย ทัดขับรถเร็วขึ้นฝ่าความมืดไปตามถนนที่เต็มไปด้วยโค้งเขาร่างของมินตรานั่งหอบหายใจแรงอยู่เบาะข้างๆมือของเธอกุมหน้าท้องแน่นแสงสีฟ้ารอบท้องยังสว่างวาบขึ้นเป็นจังหวะราวกับบางอย่างกำลังสื่อสารจากภายใน เราจะถึงบ้านยายเร็วๆนี้มินตราอดทนนะทัดพูดเสียงสั่น ฉันไม่รู้จะทนได้นานแค่ไหนเขาเขากำลังพูดกับฉันในหัว พูดว่าอะไร เขาขอให้ฉันหนีเขากลัวเขาไม่อยากกลับไปที่เดิมอีก ทัดเบิกตากว้างเขาไม่อาจเข้าใจได้ว่าลูกในท้องของเขากำลังสื่อสารทางจิตกับแม่ตัวเอง ขณะที่รถตู้สีดำยังตามมาติดติดไฟหน้าของมันสะท้อนผ่านกระจกมองหลังจนแสบตาทัดเลี้ยวรถเข้าซอยแคบๆตามแผนของมินตราเส้นทางนี้ไม่มีใครรู้ มันนำไปสู่บ้านไม้เก่ากลางป่าเล็กๆนอกเมือง เมื่อถึงหน้าบ้านไม้เก่ารถของทัดจอดสนิททันทีมินตราผลักประตูออกทั้งสองรีบวิ่งเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว ภายในบ้านมืดและเงียบแต่ทันทีที่มินตราวางเท้าลงบนพื้นไม้ตรงกลางบ้านประตูไม้บานหนึ่งด้านในก็เปิดออกเอง ที่นี่คือห้องของยายแต่จริงๆแล้วมันคือศาลบูชาเก่าแก่ ทัดมองไปรอบๆห้องเล็กๆนั้นมียันไทยโบราณติดอยู่ตามผนังมีรูปปั้นเทพอสูรหน้าตาแปลกประหลาดตั้งอยู่กลางห้องและกลิ่นสมุนไพรแห้งลอยอบอวน ทันใดนั้นเสียงแหลมสูงแทรกเข้ามาในหัวทั้งคู่ แม่เขามาแล้วแม่ช่วยผมด้วย มินตราทรุดลงคุกเข่าทันทีน้ำตาไหลพราก ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่นี่แม่จะไม่ให้ใครเอาตัวลูกไปอีก ทัดยืนอึ้งไม่รู้จะช่วยอย่างไรเสียงฝีเท้านับสิบดังขึ้นนอกบ้านราวกับพวกมันล้อมบ้านไว้หมดแล้ว เสียงเคาะประตูดังเปิดประตูเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นเราจะพังเข้าไป แต่มินตราตะโกนกลับไปเสียงแข็งลูกฉันไม่ใช่ของพวกแกเขาเลือกที่จะเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกไม่ใช่เป็นเครื่องมือให้พวกแก และทันใดนั้นเอง แสงสีฟ้าในท้องเธอก็พุ่งวาบจนสว่างไปทั้งห้องลมแรงพัดเข้ามาในบ้านทั้งที่ประตูหน้าต่างปิดอยู่เสียงพึมพำจากรูปปั้นกลางห้องดังก้องเหมือนคำสาปโบราณ พื้นห้องเริ่มสั่นรอยแตกร้าวแต่เป็นรูปวงกลมใต้เท้ามินตราราวกับบางอย่างกำลังจะโผล่ขึ้นมา ทัตตะโกนมินตรา แต่มินตราหันมามองเขาด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนทั้งน้ำตา ถ้าฉันต้องไปฉันจะพาเขาไปในที่ที่ปลอดภัยไม่ต้องห่วงฉันรักคุณนะ ก่อนที่ทัศจะได้พูดอะไรต่อรอยแยกใต้พื้นก็สว่างวาบจ้าทั้งมินตราและแสงสีฟ้าหายวับไปต่อหน้าต่อตาเขา ประตูบ้านเปิดออกทันทีกลุ่มชายชุดดำบุกเข้ามาแต่พวกเขากลับหยุดชะงักเมื่อพบว่าหญิงตั้งครรภ์หายไปแล้วไม่มีร่องรอย ทัศทรุดลงกับพื้นดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและคำถาม เสียงจากผู้นำในกลุ่มชายชุดดำพูดขึ้นอย่างเย็นชา พวกเขาหลุดไปอีกมิติแต่นั่นยังไม่จบหรอกเขาจะกลับมาเมื่อถึงเวลา ภายในความมืดสงัดที่แทรกตัวอยู่ระหว่างมิติมินตราลืมตาขึ้นช้าๆเธอพบว่าตัวเองอยู่ในสถานที่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนท้องฟ้าสีครามเข้มไม่มีดวงอาทิตย์หรือดวงจันทร์มีเพียงแสงนุ่มนวลที่เรืองรองจากทุกทิศทาง พื้นเบื้องล่างเหมือนประกอบด้วยผลึกแสงสีฟ้าสะท้อนระยิบระยับราวกับโลกทั้งใบถูกสานด้วยพลังบางอย่างที่เกินจะอธิบาย ที่นี่คือที่ไหนมินตราพึมพำ จากนั้นเสียงนุ่มนวลก็ดังขึ้นจากด้านหลัง ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรที่หลับไหลแม่ของผู้เปิดประตู มินตราหันกลับไปเห็นหญิงชราคนหนึ่งในชุดคลุมสีขาวบริสุทธิ์ดวงตาเปล่งประกายราวกับมองทะลุทุกความจริง คุณรู้จักฉันมินตราถามอย่างระแวง หญิงชราพยักหน้าเรารอการกลับมาของทายาทแห่งแสงมานานหลายศตวรรษเด็กในท้องของเธอไม่ใช่เพียงมนุษย์ธรรมดาเขาคือสะพานเชื่อมมิติระหว่างโลกของคุณกับที่นี่ มินตรากุมท้องแน่นเธอรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่สงบลงภายในเหมือนเด็กในครรภ์กำลังฟังทุกคำที่หญิงชราพูด และเขาจะถูกใช้งานหรือเปล่าอย่างที่พวกชุดดำพยายามจะทำ หญิงชราส่ายหน้า เด็กคนนี้เลือกทางของเขาเองเขาไม่ได้เป็นของใครไม่ใช่ของพวกมันและไม่ใช่ของเธอด้วย น้ำตาค่อยๆไหลจากดวงตาของมินตรา แล้วฉันจะได้กลับไปไหมกลับไปหาทัศน์กลับไปใช้ชีวิต หญิงชรานิ่งไปสักพักก่อนจะยื่นมือแตะหน้าท้องเธอเบาๆแสงสีทองสว่างขึ้นใต้มือของหญิงชรา ถ้าเขาเลือกจะกลับประตูจะเปิดอีกครั้ง ทันใดนั้นทัศน์ที่อยู่ในโลกจึงนั่งนิ่งเงียบในบ้านเก่าของยายเขาไม่ได้ขยับเลยตั้งแต่มินตราหายไปเสียงของเจ้าหน้าที่และกลุ่มชายชุดดำเงียบหายไปนานแล้ว อยู่ดีๆเครื่องประดับชิ้นเล็กๆที่มินตราเคยใส่จี้รูปดาวที่หล่นอยู่ใต้โต๊ะก็เริ่มเรืองแสง ทัศน์ค่อยๆหยิบมันขึ้นมาแสงจากจี้ค่อยๆพุ่งเป็นลำขึ้นสู่เพดานและเปิดช่องว่างเล็กๆที่มีเพียงเขาเท่านั้นที่มองเห็น ทัด เสียงของมินตราดังขึ้นในหัวเขาเบาๆลูกเรียกหาเธอ ทันใดนั้นสายตาของทัดเปลี่ยนไปเขากำหมัดแน่นหายใจลึกแล้วพูดกับตัวเองเสียงต่ำถ้าพวกเขาเอาลูกฉันไปไม่ได้ฉันจะไปพาพวกเขากลับมาเอง และแสงจากจี้ก็กลืนร่างของเขาหายไปในพริบตาท่ามกลางเสียงกระซิบของมิติเวลาที่แตกกระจายออก ทัดลืมตาขึ้นอีกครั้งท่ามกลางเสียงลมหายใจของตัวเองที่สะท้อนอยู่รอบตัวบรรยากาศรอบข้างนั้นเงียบงันจนแม้แต่เสียงหัวใจก็ฟังดูดังราวกับกลอง เขายืนอยู่กลางพื้นที่ว่างเปล่าที่ดูเหมือนไม่มีทิศไม่มีจุดสิ้นสุดและไม่มีแรงโน้มถ่วงทุกย่างก้าวเหมือนเดินอยู่กลางอากาศ แต่ทันใดนั้นพื้นที่ตรงหน้าเขาก็เริ่มก่อตัวเป็นภาพเป็นฉากจากอดีต ทัดมองเห็นตัวเองในชุดสูทแต่งงานยืนเคียงข้างผู้หญิงอีกคนบนเวทีงานแต่งในขณะที่มินตรายืนถือถาดน้ำอยู่ข้างๆในคราบพนักงานเสิร์ฟ ภาพวันนั้นฉายซ้ำช้าๆชัดเจนจนเขารู้สึกเจ็บแปลบ นี่มันคือความรู้สึกผิดของฉันเองใช่ไหม เสียงหนึ่งตอบกลับมา ที่นี่คือโลกของการพิพากษาภายในก่อนเจ้าจะเดินทางไปสู่มิติต่อไป เจ้าต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เจ้าทอดทิ้งไว้เบื้องหลัง เสียงนั้นเป็นเสียงของเขาเองอีกคนหนึ่ง ร่างเงาของทัดปรากฏตรงหน้าเขาสวมเสื้อเปื้อนเลือดมือทั้งสองเปื้อนโคลนรอยแผลที่หน้าอกยังเปิดอยู่ ฉันเคยเป็นคนแบบนั้นจริงๆหรือทัดถามเบาๆร่างเงาพยักหน้านายไม่ใช่คนเลวแต่วันนั้นนายเลือกความสะดวกแทนความจริง นายคิดว่าการทิ้งมินตราคือทางรอดแต่จริงๆแล้วมันคือนรกที่ตามมาหลอกหลอนตลอดชีวิต แล้วตอนนี้ฉันจะทำอะไรได้ เธอและลูกยังรอนายอยู่แต่นายต้องข้ามห้วงความทรงจำให้ได้เสียก่อนถึงจะเข้าไปยังเขตมิติที่พวกเขาซ่อนอยู่ ยังไม่ทันที่ทัศจะได้ตั้งสติทุกสิ่งรอบตัวก็เปลี่ยนอีกครั้งเขาตกลงสู่ความมืด เมื่อลืมตาอีกครั้งเขากำลังยืนอยู่ในห้องคลอดห้องเดียวกับวันที่เขาเคยทิ้งมินตราไว้คนเดียว เสียงกรีดร้องของมินตราดังลั่นไปทั่วเขาเห็นเธอนอนอยู่บนเตียงร่างกายอ่อนแรงมือยื่นมาหาเขา แต่มีเขาอีกคนกำลังหันหลังเดินจากไป ทัดตะโกนไม่แล้วพุ่งเข้าไปหาเธอพยายามคว้ามือไว้ แต่ร่างของเขากลับทะลุทุกอย่างมินตราไม่เห็นไม่ได้ยิน การให้อภัยไม่ใช่การลืมแต่คือการกลับมาเผชิญหน้า เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งพร้อมแสงสีทองสว่างจ้า แล้วทุกอย่างก็มืดลงอีกครั้งก่อนที่ทัดจะรู้ตัว เขายืนอยู่กลางวงกลมพลังที่เรืองแสงเสียงหัวใจเด็กทารกเต้นอยู่รอบๆและเบื้องหน้าเขามินตรายืนอยู่ตรงนั้นในชุดขาวผมยาวปลิวไสว ในอ้อมแขนของเธอคือทารกน้อยที่มีแสงสีฟ้าสว่างจากดวงตา เธอยิ้มเธอกลับมาแล้ว ทัดพูดทั้งน้ำตาผมขอโทษขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม มินตราพยักหน้าโอกาสนี้ไม่ใช่แค่ของเราแต่ของทั้งโลก แล้วเด็กในอ้อมแขนก็ค่อยๆชูมือขึ้นแสงสีฟ้าพุ่งออกไปรอบทิศทาง ท้องฟ้าของโลกมิติเริ่มสั่นเสียงราวกับมวลจักรวาลกำลังตอบสนอง และบางอย่างบางอย่างที่หลับไหลมานานก็กำลังตื่นขึ้นแสงสีน้ำเงินที่พุ่งออกจากมือของทารกค่อยๆแผ่ขยายออกเป็นวงกว้างทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือนอย่างช้าๆแต่มั่นคงพื้นดินที่เรืองแสงเริ่มแตกร้าวเป็นเส้นๆราวกับมีบางอย่างกำลังจะโผล่ออกมาจากใต้โลกมิติ ทัดเบิกตากว้างหันมองรอบตัวด้วยความตกใจส่วนมินตราก็กอดลูกแน่นร่างของเธอเปล่งประกายเหมือนกับว่าเธอกลายเป็นส่วนหนึ่งของพลังนั้นไปแล้ว ทันใดนั้นเสียงคำรามต่ำๆดังขึ้นจากใต้พื้นดินราวกับสัตว์โบราณขนาดมหึมากำลังตื่นจากนิทรา มันเกิดอะไรขึ้นทัดตะโกนถาม หญิงชราผู้เคยพบมินตราก่อนหน้านี้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งจากแสง เธอยืนนิ่งน้ำเสียงเยือกเย็น การปลุกพลังของเด็กแห่งสองโลกทำให้เส้นแบ่งระหว่างมิติสั่นคลอนและสิ่งที่ถูกจองจำในห้วงเวลากำลังหลุดออกมา ทัดใจหายวาบหมายความว่าสิ่งที่อยู่ในมิตินี้มันจะหลุดไปสู่โลกมนุษย์ใช่ไหม หญิงชราพยักหน้าเบาๆเด็กคนนี้ไม่ได้มีพลังเพียงเชื่อมโลกแต่เขาคือกุญแจของห่วงโซ่พันธนาการหากถูกใช้ผิดทางจะไม่มีอะไรสามารถปิดประตูได้อีก ทันใดนั้นเสียงหวีดแหลมแทรกเข้ามาในอากาศทุกคนเงยหน้าขึ้นไปมอง เหนือศีรษะคือประตูสีดำรูปร่างเหมือนรอยแยกกลางอากาศที่ค่อยๆฉีกออกจากกัน จากภายในนั้นดวงตาสีแดงเพลิงหลายคู่ลืมขึ้นมาพร้อมกัน ทัดถอยหลังเล็กน้อยเสียงเต้นของหัวใจเริ่มไม่เป็นจังหวะ ผมต้องปกป้องพวกเขาผมต้องหยุดสิ่งนี้ แต่หญิงชราส่ายหน้าเธอไม่มีพลังพอจะต้านมันได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเธอเชื่อมใจกับลูกของเธอพลังแห่งสายเลือดอาจเป็นโล่สุดท้ายที่โลกนี้เหลืออยู่ มินตราหันมาหาทัดเธอยื่นมือออกมาร้องไห้แต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ถ้าเธอยังรักฉันถ้าเธอยังรักลูกของเรารวมพลังกันตอนนี้เธอก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ทัดไม่ลังเลเขาเอื้อมมือจับมือเธอทันที ทันใดนั้นแสงสีทองผสมกับสีน้ำเงินพวยพุ่งพุ่งออกจากร่างทั้งสองรวมเข้าหาทารกน้อย เสียงลมหายใจของมิติหยุดลงชั่วขณะ แล้วแสงทั้งหมดก็ระเบิดออกเป็นพายุแสงที่ปะทะกับประตูสีดำอย่างรุนแรง เสียงคำรามจากประตูแหลกสลายดังสนั่นรอยแยกเริ่มสมานตัวกลับช้าๆดวงตาแดงๆค่อยๆปิดลงและหายกลับไปในความมืดอีกครั้ง เมื่อแสงสงบลงทั้งหมดกลับมายืนอยู่ในทุ่งหญ้าแห่งหนึ่งในโลกจริง ลมเย็นพัดมาเบาๆกลิ่นหญ้าหอมสดชื่น ทัดก้มลงมองมินตราเธอยังคงอุ้มลูกไว้ยิ้มอ่อนๆพร้อมน้ำตา เขากระซิบผมสัญญาผมจะไม่หนีอีกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอพยักหน้าเบาๆแต่แล้วเสียงของหญิงชราก็ดังขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายในหัวของทัด เจ้าชนะเพียงศึกเล็กแต่สงครามที่แท้จริงกำลังใกล้เข้ามา เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากเสียงของหญิงชราจางหายไปในอากาศกลางท้องฟ้าอันสงบเงียบก็ปรากฏเงาลางๆของเส้นบางสีดำที่พาดผ่านท้องฟ้าเหมือนรอยร้าวมันค่อยๆกระเพื่อมเหมือนสิ่งมีชีวิต ทัดเงยหน้ามองแล้วพูดอย่างสั่นเครือนั่นมันอะไรอีก มินตรากระชับอ้อมแขนกอดลูกแน่นดวงตาเธอแสดงออกถึงความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นสัญชาตญาณของแม่ที่รู้ว่าภัยกำลังใกล้เข้ามา ทันใดนั้นเด็กทารกที่หลับอยู่ในอ้อมแขนก็ลืมตาขึ้นอีกครั้งดวงตาสีฟ้าเรืองแสงมองขึ้นไปบนฟ้าไม่มีความกลัวในแววตาแต่เป็นความนิ่งและเข้าใจเหมือนเขารู้ว่าทุกอย่างนี้มีไว้เพื่อเขา ลมรอบตัวหยุดนิ่งมันเงียบเสียจนแม้แต่เสียงของใบไม้ไหวก็หายไปแล้วจากเงาสีดำบนฟ้านั้นก็หล่นลงมาช้าๆเป็นหยดน้ำสีดำสนิทที่กระทบพื้นดิน ทัดถอยหลังอย่างระวังหยดน้ำนั้นไม่เหมือนน้ำทั่วไปมันดูมีชีวิตมันดูหิว หยดน้ำค่อยๆเปลี่ยนรูปร่างเป็นเหมือนแขนเล็กๆที่ยืดยาวขึ้นพันกันเป็นรูปร่างของสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีดวงตาไม่มีใบหน้ามีเพียงปากกว้างที่ฉีกยาวจนถึงหู หญิงชราปรากฏอีกครั้งคราวนี้เธอถือไม้เท้าเรืองแสงพูดเสียงหนักแน่น มันคือผู้เฝ้ารอยแยกพวกมันรู้ว่าเด็กคนนี้คือกุญแจและจะไม่มีวันหยุดจนกว่าจะได้ตัวเขา เราจะหยุดมันยังไงทัดถามเสียงแหบแห้ง หญิงชราเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงเศร้าลูกของเจ้าต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง ทันใดนั้นเด็กน้อยที่ยังอยู่ในอ้อมแขนของมินตราก็เอื้อมมือออกมาอีกครั้งนิ้วเล็กๆชี้ไปยังสิ่งมีชีวิตประหลาดที่กำลังเคลื่อนเข้ามาช้าๆแสงสีทองจากมือเขาสว่างขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ไม่เหมือนครั้งก่อนมันไม่ใช่แค่แสง แต่เป็นคลื่นพลังที่มีเสียงดนตรีแทรกอยู่เสียงดนตรีจากอีกมิติหนึ่งที่ทำให้แม้แต่ผู้เฝ้ารอยแยก หยุดนิ่ง สิ่งมีชีวิตปริศนานั้นเริ่มสั่นไหวร่างกายของมันแตกออกเป็นเส้นพลังงานก่อนจะค่อยๆจางหายไปในอากาศเหมือนถูกละลายด้วยแสงแห่งการเยียวยา หญิงชราพยักหน้าเบาๆพลังที่แท้จริงของเด็กคนนี้ไม่ใช่การทำลายล้างแต่คือการเยียวยาความผิดพลาดของโลกทั้งสอง ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้นห่างออกไปจากทุ่งหญ้าเสียงนั้นมาจากหมู่บ้านใกล้ๆหญิงชราหันไปมองแล้วยิ้มบางๆถึงเวลาแล้วที่เจ้าทั้งสามจะต้องกลับไปยังโลกมนุษย์ก่อนที่ประตูจะปิด ทัดหันไปหามินตราเธอยิ้มทั้งน้ำตาพยักหน้าแล้วจับมือเขาไว้แน่น และทุกอย่างก็เริ่มสว่างจ้าอีกครั้งร่างของทั้งสามคนค่อยๆลอยขึ้นสายลมหมุนรอบตัวเสียงหัวใจเต้นของเด็กน้อยดังขึ้นจังหวะเดียวกับเสียงชีพจรของโลก ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไปในแสงทัดมินตราและลูกน้อยของพวกเขากลับมาสู่โลกมนุษย์อีกครั้งในยามเช้าที่แสงอาทิตย์อ่อนสาดส่องผ่านผืนทุ่งหญ้าแต่ความสงบที่เห็นไม่ใช่ความสงบอย่างแท้จริงเพราะสิ่งที่พวกเขานำกลับมาด้วยนั้นเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปตลอดกาล เมื่อพวกเขาลงมายังโลกความรู้สึกที่ไม่เหมือนเดิมเริ่มแผ่ซ่านไปทั่วราวกับว่าท้องฟ้าหรือแม้แต่แผ่นดินกำลังตอบสนองต่อพลังที่ซ่อนอยู่ในเด็กน้อย ทัดมองดูลูกในอ้อมแขนด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวังและความกังวลตอนนี้เราต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ที่โลกนี้ มินตรายิ้มตอบแต่เสียงเธอแผ่วเบาใช่แต่ไม่ใช่แค่เราคนทั้งโลกกำลังรอการเปลี่ยนแปลงนี้ เด็กน้อยค่อยๆขยับมือนิ้วเล็กๆแต่เบาๆลงบนผืนดินใกล้ๆทันใดนั้นดินรอบตัวเปล่งประกายแสงฟ้าและเขียวผืนหญ้าสดใสและดอกไม้ที่เหี่ยวเฉาก็เริ่มผลิบานอีกครั้ง นั่นไม่ใช่แค่ปาฏิหาริย์ธรรมดาแต่เป็นสัญญาณของพลังที่มีชีวิตและพลังนี้จะไม่หยุดแค่ในพื้นที่นี้ พลังนี้มันจะเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบทัดพูดด้วยเสียงต่ำแต่หนักแน่น เวลาเดียวกันในเมืองใหญ่ที่ห่างไกลออกไปรัฐบาลและองค์กรลับหลายแห่งเริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงแปลกประหลาดเหตุการณ์ที่ไม่อธิบายได้เกี่ยวกับพลังงานลึกลับที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลก ข่าวลือเกี่ยวกับเด็กแห่งสองโลกเริ่มแพร่กระจายแต่ก็มีผู้ที่ตั้งใจจะใช้พลังนี้เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง คืนหนึ่งขณะที่ทัดมินตราและลูกน้อยพักอยู่ในบ้านหลังเล็กกลางป่าเสียงกระจกแตกดังกึกก้องจากประตูหน้าบ้าน กลุ่มชายชุดดำปรากฏตัวในเงามืดของต้นไม้พวกเขามาพร้อมอาวุธและเครื่องมือเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรามาเพื่อเด็กคนนั้นหัวหน้ากลุ่มประกาศเสียงเย็นชา ทัดก้าวออกมายืนหน้าบ้านเขารู้ว่าการปกป้องครอบครัวครั้งนี้จะเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ถ้าอยากได้ตัวเด็กนี้ก็ต้องผ่านผมไปก่อนเขาพูดเสียงเข้ม กลุ่มชายชุดดำไม่ตอบโต้ทันทีแต่แสงสีดำเริ่มล้อมรอบพวกเขาเหมือนเงามืดที่เคลื่อนที่เร็ว ในขณะเดียวกันลูกน้อยยกมือขึ้นอีกครั้งพลังแสงสีฟ้าส่องประกายจากดวงตาและฝ่ามือของเขา ทันใดนั้นพลังแห่งชีวิตและธรรมชาติรวมตัวกันอย่างแข็งแกร่งเป็นเกราะป้องกันพลังงานที่ล้อมรอบบ้านและครอบครัว ชายชุดดำพยายามทำลายเกราะแต่กลับถูกแรงปะทะของพลังดึงกลับจนพวกเขาสลายหายไปเหมือนไม่มีตัวตน นี่คือพลังแห่งความรักและความหวังมินตรากระซิบอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง หลังจากเหตุการณ์นั้นข่าวสารถึงพลังลึกลับของเด็กน้อยแพร่กระจายไปทั่วโลกกลายเป็นตำนานที่ผู้คนพูดถึงทั้งในแง่ความหวังและความกลัว หลายประเทศเริ่มติดต่อทัศน์และมินตราเพื่อเสนอความช่วยเหลือหรือบางครั้งก็เพื่อควบคุมพลังนี้ แต่ทั้งสองปฏิเสธอย่างชัดเจนเพราะพวกเขารู้ดีว่าพลังนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นของโลกทั้งใบ วันเวลาผ่านไปเด็กน้อยเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วมีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครเคยเห็น เขาสามารถรักษาแผลและความเจ็บปวดของผู้คนได้เปลี่ยนดินแดนที่แห้งแล้งให้กลายเป็นสวนสวรรค์และหยุดสงครามหลายครั้งด้วยการส่งพลังแห่งสันติ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายทุกครั้งที่ใช้พลังเขาจะสูญเสียบางส่วนของตัวเองไปทำให้เขาต้องเรียนรู้ที่จะรักษาสมดุลระหว่างพลังและความเป็นมนุษย์ ในคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดครึ้มทัศน์และมินตรานั่งอยู่ข้างเตาผิงลูกน้อยนอนหลับอยู่ในเปล เราผ่านอะไรมามากมายทัศน์พูดอย่างเงียบ หาหะ ใช่แต่เราก็ได้สร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามินตราตอบพร้อมกับยิ้มอย่างเต็มใจ เสียงระฆังในหมู่บ้านดังขึ้นเบาๆเหมือนเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นบทใหม่ เรื่องราวของเราอาจจบลงที่นี่แต่ชีวิตและการเดินทางของลูกเรายังไม่สิ้นสุดทัศน์พูด และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ในขณะที่พวกเขานั่งด้วยกันเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เสียงนกร้องระหว่างคืนและแสงดาวที่ส่องลงมายังโลกทุกอย่างดูเหมือนจะบอกว่าแม้ความท้าทายจะยังคงรออยู่ข้างหน้าแต่ด้วยความรักและความเชื่อมั่นทุกอย่างจะผ่านไปได้